สวัสดีนะครับ needThai Forex นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม วันนี้เราจะพูดกันเรื่องของทำยังไงให้พอร์ตโต ให้พอร์ตโตเร็วนะครับผมแล้วก็จะพูดเรื่องของ Price Frame RA แปดสิบ กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่า Price Frame เนี่ยกรอบราคา กับกรอบเวลาเนี่ยมีความดีต่างกันอย่างไรนะครับผมแล้ว RA แปดสิบ เนี่ยดีกว่า อ่า Price Frame อื่นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นด้วย อ่ะขั้นแรกเลยก็คือกรอบเวลาเนี่ยดีกว่ากรอบเวลาไงก็คือกรอบราคานะครับผม มันเห็นราคาที่วิ่งอยู่แท่งเนี่ยแต่ละแท่งเนี่ยครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย หนึ่งแท่งตรงนี้ใน RA แปดสิบ คือ แปดสิบ pip นั่นก็คือ แปดร้อย จุดของราคาที่วิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นมันวิ่งขึ้นวิ่งลงครบ แปดร้อย จุดปุ๊บมันก็ไปสร้างแท่งใหม่ ในขณะที่ถ้าคุณใช้กรอบเวลานะครับผมคุณไม่รู้เลยว่าราคาที่มันเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย มันเริ่มกี่โมง แล้วมันไปจะไปจบกี่โมง แล้วมันจะไปจบที่ราคาไหน แล้วไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับผม ซึ่งความเสี่ยงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงกว่ากรอบเวลาจากกรอบเวลาเนี่ยมันก็วิ่งอยู่คราวนี้วิ่งไปวิ่งมาแปดสิบแปดแล้วแปดอ่าแปดสิบ pip แปดร้อยจุดแล้วมันก็สร้างแท่งใหม่วิ่งไปวิ่งมาทางไหนเพราะนั้น range ของราคามันมีอยู่แค่นี้นะครับผมเพราะนั้นคุณดักทำกำไรได้แค่นี้ อ่ะเหมือนกับคุณเดินทางนะครับผม คุณเดินทางคุณรู้แค่ระยะเวลา แต่คุณไม่รู้ ระยะทางว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยมันกี่กิโลมันไกลเท่าไหร่ แต่คุณรู้แค่เวลา เพราะฉะนั้นคุณก็จะขับรถไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดมุ่งหมาย เพราะคุณไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหน แต่ถ้าคุณรู้ระยะทาง นะครับผมว่าเฮ้ยมันวิ่งจากเท่านี้เท่านี้ประมาณนี้นะ คุณจะต้องไปอีก แปดร้อย กิโลนะ ถึงจะถึงจุดมุ่งหมาย แล้วในระยะทางนั้นเนี่ย คุณจะไปแบบเร็วก็ได้ คือไม่แวะไหนเลย หรือจะไปแบบชิวๆก็ได้ เดินทางช้าๆ แวะไปเดินทางไปก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่การวางแผนของการเดินทางของแต่ละคน แต่อย่างน้อยคุณก็รู้จุดมุ่งหมายว่ามันจะไปตรงไหน ราคาไปจบตรงไหน คุณจะไปหยุดรถตรงไหนนะครับผม นี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่าง Price Frame กับ Time Frame ว่าทำไม Price Frame ผมถึงชอบมากกว่า แล้วก็รอมานานแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมีอัปเดตมาในปีน่าจะ สองพันยี่สิบ หรือ สองพันสิบเก้า นี่แหละที่เขา add Price Frame เข้ามานะครับ ซึ่งในสมัยก่อนผมก็จะเทรด Time Frame มาตลอด แล้วมันก็มีจุดจุด จุดหละหลวมค่อนข้างเยอะ จุดบอดค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันไม่รู้จุดมุ่งหมาย แล้วไม่รู้ว่าไอ้กราฟเนี่ยมันเริ่มต้นตอนกี่โมง แล้วมันจะจบ อีกกี่โมง เพราะมันสมมติมันสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง เราไม่รู้มันเริ่มต้นกี่โมงไง แล้วเราก็นับไม่ได้ เราก็ track ไม่ได้ แล้วราคามันจะไปอยู่ตรงไหน เราก็ track ไม่ได้ ก็เลยวิงวอนมาตลอดว่า เอ๊ะอยากได้ price frame ที่มันเป็นอิงกับราคาจังเลย แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วทุกวันนี้ก็ใช้มาตลอดแล้ว ยังไม่เคยผิดหวังกับมันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู RA แปดสิบ ชัดๆกันว่ายังไงทำไมถึงดีกว่า price frame อื่นนะครับผม RA แปดสิบ อันดับแรกเลยแน่นอนเดี๋ยวเราเห็นทิศทางชัดเจน แล้วถ้าจุดเปิดคุณสวยเนี่ย ถ้าคุณจุดเปิดคุณสวยใน อาร์ เอ แปดสิบ เนี่ย ขอแค่จุดเปิดสวยนะ แล้วกราฟมันดีดไปนิดเดียวเนี่ย มันวิ่งไปแล้ว สี่สิบ pip คือ ระยะระหว่าง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบ pip เนี่ย คุณเก็บได้ คุณไปไปไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลย เอาเอาไอ้ cursor ไปจิ้ม สมมุติถ้าคุณเข้าจุดเปิดสวยๆแค่นิดเดียว แล้วกราฟเด้งกลับมานิดเดียว คุณได้ไปแล้ว เห็นไหม อย่างตรงนี้ ห้าสิบกว่า pip นะครับผม เพราะฉะนั้นมันสามารถทำได้ ขอแค่จุดเปิดสวยๆแค่นิดเดียวอ่ะ อ่า อย่างตรงนี้สั้นๆ ตรงนี้เลย ขอแค่จุดเปิดดีแค่นิดเดียว สิบเจ็ด pip คุณก็ได้แล้ว อันนี้มันที่ความจริงไม่ได้มากกว่า สิบเจ็ด pip แต่ผมแค่แบบว่าเริ่มต้นกด หมายถึงกดปุ๊บ แบบว่าไม่กี่นาทีไง มันก็จะมีขาดทุนบ้างแหละ บางทีมันมีโดนลากบ้าง แต่คุณแค่รักษา margin ไว้แล้วรอ แต่สำหรับ cycle สูตรตัวเนี้ย สูตร histogram ไอ้กับของผม cycle มันมันหมุนกลับมาได้เร็ว เพราะฉะนั้นตรงนี้หายห่วงเลย ไอ้เรื่องติดรอโดนลากนี่ หายห่วงจบไป เพราะแก้แก้ไขไปแล้ว ขอแค่เล็งจุดเปิดดีๆ ขอแค่จุดเปิดดีๆเท่านั้น มันเด้งไปนิดเดียว คุณสามารถกำไรได้ ใน อาร์ เอ แปดสิบ นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับ อาร์ เอ ยี่สิบ แล้วก็ อาร์ เอ แปด ว่าความแตกต่างมันยังไง เดี๋ยวขอแค่จุดเปิดดีๆ แล้วกราฟมันดีดแค่นิดเดียว หกสิบเอ็ด pip นะครับผม เนี่ยนี่คือข้อดีของ อาร์ เอ แปดสิบ และแล้วข้อดีของมันจุดเด่นๆก็คือทิศทางชัดเจนด้วยนะครับผม ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็รู้สึกว่า อาร์ เอ แปดสิบ มันแม่นยำที่สุดแล้ว ใครจะใช้ยังไงก็ช่าง แต่แต่นี้มาให้ดูความลับของ อาร์ เอ แปดสิบ ว่าข้อดียังไง สมมติคุณเปิด โอ้ไม่ต้องจุดสูงสุดมากก็ได้ สมมติเปิดตรงนี้ เอ๊ะมันเป็น เพราะว่าที่มันทิ้งหางไส้ไว้เนี่ย คือมันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปมาก่อน แล้วมันกลับลงมา ทิ้งหางไส้ไว้แล้วเปลี่ยนกลายเป็นแท่งสีส้มนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณ sell ตอนที่มันเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องจุดเปิดสวยมากก็ได้ เอาแค่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ นิดเดียว ไม่จำเป็นต้อง on the top อ่ะ สมมตินิดเดียว คุณก็ไปแล้วตะกี้ ยี่สิบเจ็ด pip เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็ คุณสามารถทำกำไรได้ ค่อนข้างที่จะจะบ่อยใน อาร์ เอ แปดสิบ อ่ะ ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่า ที่มันทิ้งไส้สีเขียวไว้ เพราะมันเป็นแท่งสีส้มมาก่อน แล้วมันหันกลับขึ้นไป มันเลยกลายเป็นสีเขียวนะครับ งั้นเรามาดู หกสิบสี่ pip เพราะฉะนั้นนี่คือ อาร์ เอ แปดสิบ และจุดเด่นและข้อดีของมันและความลับของมัน เดี๋ยวมาดู อาร์ เอ ยี่สิบ ว่าการกลับตัวเนี่ย ระยะความต่างเนี่ยกับ อาร์ เอ แปดสิบ ต่างกันขนาดไหนนะครับ มาดูจากไส้ ดีดกลับไป ได้แค่ ยี่สิบ pip เห็นไหม จากที่ อาร์ เอ แปดสิบ ตรงเนี้ยจะเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ pip เลยด้วยซ้ำเอาไม่ถึง ยี่สิบ สิบห้าจุดห้า pip นะครับ ในขณะที่ อาร์ เอ แปดสิบ เนี่ย range มันค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับผม เพราะมันเป็นการที่ซูมออกไปที่ไกลกว่านะครับ นี่สิบสาม pip เองเห็นไหม ขนาดใน ไอ ยี่สิบ คุณก็ยังพอเก็บได้บ้างระหว่างที่ในถ้าคุณเทรด ไอ ยี่สิบ คุณอาจจะเก็บที่อ่า เจ็ด เจ็ดถึงสิบเอ็ด pip เนี่ยสามารถเก็บได้ แต่คุณอาจต้องไป back tracking เยอะๆกว่านี้ก่อนนะ นี่คือยังดูนิดเดียวโดยประมาณให้เฉยๆเจ็ดถึงสิบเอ็ด pip ไอ ยี่สิบ น่าเก็บได้สบายๆนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ถึงสิบเอ็ด pip นะ แค่ สิบจุดเจ็ด pip แต่ตามหลักแล้วมันก็ไปต่อนั่นแหละ แต่อันเนี้ยให้ดูว่า ถ้าจุดเปิดดีเนี่ยมันช่วยได้ขนาดไหนเท่านั้นเอง ประมาณว่าถ้าจุดเปิดดีอย่างน้อยมันเด้งมาคุณก็ได้ละ สิบแปด pip แบบนี้เป็นต้น นี่คือ ไอ ยี่สิบ อ่า แต่ถ้าวัดดูแล้วเนี่ยใน ไอ แปดสิบ เนี่ยก็ภาษีดีกว่านะครับผม มาดู อาร์ เอ แปด นะครับ ระยะการดีดกับตัว นะครับ การทิ้งไส้ไว้ ถ้าคุณกดเข้า อันนี้ได้แค่สี่ pip เองนะครับ มันก็จะย่นลงมานะครับ เพราะมันซูมเข้ามา นี่ สี่จุดแปด pip เท่านั้นเอง คุณก็ต้องมาดูอ่า average นะครับ แต่นี่จากแค่จากแค่จากแค่ไส้มันเฉยๆจากแค่แค่มันดีด จากแค่อ่า วัดจากการกราฟดีดเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้วัดจากเทรนด์หรือว่าจากสูตรจากการทำอะไรจริงๆนะนี่แค่จากการดีดของมันห้า pip เท่านั้นเองตรงนี้นะครับ แต่ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย ในการวิ่งเนี่ย ไอ เอ แปด ก็ถือว่าเก็บกำไรได้อยู่นะ ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าแค่แบบจากจุดเปิดสวยๆ อย่างเดียวเลยจุดเปิดเพียวๆเนี่ย แล้วการดีดของกราฟการเด้งของกราฟเนี่ย ก็ตามอย่างที่เห็นก็คุณก็ต้องไปวางแผนด้วยว่าถ้าคุณเทรดใน ไอ เอ แปด คุณอยากเก็บกำไรที่เท่าไหร่ที่มันจะชัวร์ๆมากนะครับ ที่มันจะแบบชัวร์ๆเลยอะไรแบบนี้หรือว่า มีอ่า chance หรือว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ดี ได้กี่ pip ประมาณนี้ อย่างตรงนี้แปด pip นะครับผม คุณก็ต้องมาลอง back tracking ดูไปจิ้มดูศึกษาดูเอาเองว่า เออทำ price frame ไหน price frame ไหนที่ เอ๊ะมันโอเค พอคุณจุดเปิดสวยแล้วมันสามารถดีดทำกำไรได้ แล้วเวลามันโดนลากแล้วสามารถกลับมาได้นะครับผม แต่ส่วนมากตอนเนี้ยจากสูตร histogram เนี่ย ถ้าคุณเทรดอ่าตอนที่มันอยู่นอก histogram เนี่ยรู้สึกว่าจะกลับมาได้หมดนะครับผมกลับมาได้ ตรงนี้เข้าใจแล้ว สำหรับ อาร์ เอ แปดสิบ อธิบายอย่างชัดเจนนะครับผม ทบทวนอธิบายให้เรียบร้อยว่า ข้อดีมีอะไรบ้างทำยังไง เทคนิคในการทำกำไรกับมันแบบสั้นๆ โคตรโคตรโคตรสั้นทำยังไงนะครับ อ่า โอกาสที่จะทำกำไรจากการดีดกับตัวของมันนะครับ สามารถเก็บได้กี่ pip เป็นไปได้กี่ pip ตรงนี้นะครับ เอาไปวางแผนดูนะ เอาไปวางแผนดูตรงนี้ นะครับ วางแผนดูว่า ทำยังไง เก็บกี่ pip ดี วางแผนดู อ่า เรามาพูดถึงเรื่อง อ่า เรามาพูดถึงการวางแผนจำนวนล็อตแล้วกัน แต่ละคนเนี่ยจะเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม แต่สำหรับสูตรใหม่เนี่ย สูตรกลับหัวสูตรใหม่เนี่ย อยากให้ฝึกเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตได้นะครับผม จะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็ได้นะครับผม ไปจนถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะ ให้เก็บระยะนี้ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผม อยากให้ทุกคนเริ่มเก็บ ไปทีละนิด แล้วพอพอร์ตเราเนี่ยมีกำไรพอสมควรแล้ว ค่อยๆขยับล็อตเพิ่ม ฝึกขยับล็อตเพิ่มขึ้นมานะครับผม หรือ เวลาที่ มีจุดเปิดดีๆ หรือว่า ดูลักษณะกราฟแล้ว วิเคราะห์แล้วเนี่ย มันเป็น จุดที่น่าเข้า จุดที่ควรเทรด แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถเก็บกำไรได้กี่ pip หรือถ้าคุณเปิดล็อตที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง คุณอาจจะเก็บสั้นลงมา หรือถ้าคุณเปิดล็อตที่ไม่ใหญ่มาก อย่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือ ศูนย์จุดศูนย์สาม คุณอาจจะเก็บ pip ได้ไกลขึ้นไหม คุณจะต้อง balance ระหว่างล็อตกับจำนวน ที พี จำนวนระยะการเก็บกำไรให้ดีนะครับผม แนะนำถ้าจุดเปิดมันสวยหรือว่า หรือว่าคุณคิดว่าลักษณะกราฟสวย indicator มา Data ได้เนี่ย คุณอาจจะเปิดล็อตที่มันใหญ่ขึ้นมาก็ได้ อาจจะ overtrade นิดนึง แต่ที่สำคัญคุณจะต้อง ดู margin level การยอมรับความเสี่ยงใน margin level อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้ว ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ สี่พันเปอร์เซ็นต์ สองพันเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ บางทีนะครับ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยจุดเปิดมันมาสวยแล้วอยากเปิดหลายไม้ บางทีคุณจะอาจที่จะยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้น อาจจะรักษา margin level ไว้ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเปิดไม้ได้มากขึ้น แล้วก็เล่นกับจำนวนล็อตได้อ่ามากขึ้นนิดนึงประมาณนี้นะครับ แต่อย่าไปเปิดล็อตที่มากจนเกินไปแบบ over จนเกินไป พยายามอยู่ใน range ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็อ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ค่อยไป ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณนี้ ค่อยๆขยับไปทีละห้าขั้นแล้วกัน ทีละ step นะครับ แล้วก็คำนวณจำนวนการเก็บ pip ดีๆ อาจจะ แปด pip เจ็ด pip เก้า pip สิบ pip หรือ สิบเอ็ด pip หรือ สิบห้า pip ก็ได้ แต่อย่างที่บอกถ้ายิ่งถ้ายิ่งคุณเก็บไกลขึ้นเนี่ย มันก็จะจะรอนานขึ้น แต่ถ้าคุณต้องการเก็บเร็ว เก็บสั้น คุณก็ตั้ง สี่ pip เจ็ด pip แปด pip เก้า pip ก็ได้ แต่ขอให้เป็น สี่ pip ขึ้นไปนะ เพราะว่าจะได้ไม่โดนเวลากราฟมันเด้ง ดีดกลับมาขาดทุนแล้วมันไปปิดให้ตอนขาดทุนพอดีตัวเลขออกมามันก็จะติดลบ เพราะฉะนั้นให้ให้เผื่อไปเลยเป็น สี่ pip ขึ้นไปนะครับผม จะได้ cover ค่า swap ค่า spread อะไรไปด้วยที่มันจะต้อง มีมีตรงนั้นมันจะอยู่ในระยะสอง pip ถ้าสอง pip เนี่ยมันอาจจะยังขาดทุนอยู่ถ้าสอง pip ขึ้นไปก็กำไรถ้าสี่ pip ขึ้นไปก็กำไรชัวร์ๆแล้วเพราะฉะนั้นพยายามตั้ง ที พี ที่สี่ pip ขึ้นไปนะครับสี่ pip เจ็ด pip แปด pip เก้า pip สิบ pip สิบเอ็ด pip ได้หมด นะครับตอนนี้ของผมสูงสุดอยู่ที่สิบเอ็ด pip นะเพราะมันพอประมาณเพราะถ้าตั้งสิบห้า pip หรือสิบเจ็ด pip หรือยี่สิบ ยี่สิบห้า pip เนี่ยบางทีมันรอนานเกินไปแล้ว cycle แล้วบางทีมันโดนลากแล้ว margin มันเปลืองนะครับแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน อาจจะเก็บที่ประมาณนี้พอวางแผนดูว่า เราสามารถเก็บได้ที่กี่ pip นะครับ ตอนนี้ ก็เท่านี้อาจจะตั้ง buy sell limit เอาไว้หรืออะไรก็ได้ ก็ไม่มีอะไร stop loss ก็จะตั้งก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ stop loss ที่ลบหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้แล้วแต่คนจะรักษา margin level เอานะครับ ก็แนะนำให้เก็บสั้นๆดีกว่านะครับ เก็บสั้นๆเนี่ยมันจะโอเคที่สุดเพราะว่าอะไร เพราะเราเก็บกำไรกลับมาแล้ว เก็บสั้นๆไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เก็บกำไรมาเรื่อยเก็บกำไรไปเรื่อยๆดีกว่าปล่อยแล้วนั่งรอแล้วไม่ได้เก็บอะไรมาเลย แล้วสุดท้ายมันไปขาดทุนคุณก็คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าคุณเก็บสั้นเป็นขั้นๆไป คุณก็ยังพอมีกำไรเก็บเข้ามาได้อยู่ ก็กินปลาเล็กๆหลายๆตัวก็อาจจะอ่ะอิ่มมันก็อิ่มได้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะอิ่มเร็วกว่าที่คนที่นั่งรอปลาใหญ่ตัวเดียวนะครับผม อันนี้ก็เคยพูดแล้วก็สอนไปหลายรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็นำไปฝึกดู อันนี้ก็แนะนำ อาร์ เอ แปดสิบ ตามนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ผมอาจจะเป็นรอให้มันเป็นแท่งสีส้มหดลงมาเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อยกด buy นะครับ นะครับผม ก็ ไม่มีอะไร ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วเลยก็แต่ละวัน ก่อนที่คุณจะเทรดหรือว่าทุกๆสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงหรือทุกๆสิบชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงก็ได้ คุณมานั่งดู list ที่คุณทำไว้ดูทุกคู่ แต่ละคู่แล้วก็คัดออกมาว่าคู่ไหนน่าเทรดบ้าง แล้วก็คัดไปอีกคัดไปอีกจนได้คู่ที่น่าเทรด น่าเทรดจริงๆ และสามารถทำกำไรได้จริงๆ พอคุณคัดออกมานะแล้วคุณเข้าเทรดไอ้คู่ที่มันน่าเทรดที่สุดเนี่ย คุณจะทำกำไรได้ไวขึ้น แล้วมันต่อได้หลายรอบในแต่ละวันในแต่ละคืน ในแต่ละวันนั้นหรือแต่ละ week เลยเนี่ย ถ้าจังหวะที่มันยังเข้าได้อยู่ คุณก็เทรดคู่นั้นได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งสัปดาห์นะครับผม จนกว่า histogram มันจะเปลี่ยนทาง หรือจนกว่าลักษณะกราฟมันจะเปลี่ยนนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีอะไร โอเคนะครับ ขอบคุณครับ